ค่ะแม่แป้งค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่แป้งค่ะในงวดวันที่1เมษายน2568ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะแต่ว่า
คลิปลูกสาว โอ้ อันลูกสาวฝัน
ลูกสาวเป็นคนฝันเนาะบ่แม่นฝันแม่แป้งค่ะเป็นลูกสาวเพิ่นน้องป๊อบเนาะน้องป๊อบเป็นผู้ฝันค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่บ่ฝัน
น้องป๊อบนี่ฝันมื้อใดคะคุณแม่
ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนสดๆร้อนๆเลยเนาะ
แม่
เพิ่นฝันแนวใดนอ
เพิ่นฝันว่าเพิ่นนั่น อันเขาเอารถมาให้เพิ่นนะคะ อัน โอ้ย เพิ่นว่ารถเพิ่นนั่น อันบ่มีขี่เพิ่นเดินมา เพิ่นว่าในความฝันน่ะ
รถอีหยังคะคุณแม่
รถมอไซค์
รถมอไซค์
บัดนี้ผู้เฒ่าน่ะเอามาให้เพิ่น ผู้เฒ่าบอกว่า เอานี่รถเอามาให้เพิ่นว่า อันลูกสาวก็ว่า โอ้ยก็ดีใจเด้อเอามาให้ว่าเงินออกเดี๋ยวสิเอาเงินให้พ่อใหญ่จั่งซี้นะในความฝันเพิ่นว่า
อืม
บัดนี้พ่อใหญ่นั่นเพิ่นก็บอกว่าอย่าลืมเด้อ อันจำได้อยู่บ่ทะเบียนรถเราเพิ่นว่า
อืม
ทะเบียนรถเพิ่นนั่น อันนั้น651
651
แม่น
ทะเบียนรถ คันใดคะ
อันบ่แม่นคันใดคันเขาเอามาให้ล่ะบ่เคยเห็นรถคันนี้
โอ้ทะเบียนรถ อืม
แต่ว่าเพิ่นเอามาให้ก็บ่เคยเห็นนั่นว่าเพิ่นให้หนูก็เอามาขี่เลยแหล้วเพิ่นว่า
ค่ะ เพิ่นก็เลยบอกให้ซื้อทะเบียนรถ
บ่หมายถึงว่าผู้เฒ่านั้นเพิ่นบ่ได้ให้ซื้อทะเบียนรถเพิ่นบอกว่าจำได้อยู่บ่ว่าทะเบียนรถคันนี้ อัน651บัดนี้ลูกสาวเนี่ยไปก็เห็น651ในทะเบียนรถน่ะ
อืม อืม
เพิ่นว่าเพิ่นก็ขี่รถมา มาเรือนเพิ่นอยู่สมุทรปราการ
อืม
เพิ่นฝันสั้นๆเพิ่นว่าข้อยว่าเลขมันสิออกอัน51บ่อีแม่เพิ่นว่า
อืม
ฝัน
651เพิ่นให้มา
เพิ่นให้รถมาทะเบียนรถคันนั้นนั่น651
651แต่ว่าผีผู้เฒ่านั่นบอก น้องป๊อบว่าจำได้อยู่บ่เลขทะเบียน651 ทะเบียนรถคันนั้น
แม่น แม่น
น้องป๊อบนี่แนมเบิ่งทะเบียนรถก็แม่น651อีหลี
แม่น
แล้วน้องป๊อบน่ะก็เอารถคันนั้นขี่มาลงมาบ้านพี่
ลงขี่ หมายถึงเพิ่นบ่ได้อยู่บ้านเราเพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่นก็ขี่รถคันนั้นไปเรือนอยู่เพิ่นอยู่กรุงเทพ
ค่ะ อ๋อขี่ไปเฮือนเพิ่นกรุงเทพ
แม่น
ค่ะแล้วบ้านเลขที่เพิ่นฮู้บ่คุณแม่
99/52
99/52เป็นบ้านเลขที่ของน้องป๊อบเนาะ
แม่น
เตือท่านผู้ชมเพิ่นอยากฮู้เพราะว่าเพิ่นขี่รถกลับเฮือนเพิ่นเนาะ
แม่น
ค่ะ 99/52แล้วอายุของน้องป๊อบจักปีคะ
หน่วยบ่แม่น21แล้วบ่
21ปี
20ย่าง21
20อย่าง21เทื่อท่านผู้ชมเพิ่นอยากฮู้เนาะ
แม่นค่ะ
เทื่อเพิ่นถามค่ะเพราะว่ามีผู้เฒ่าเอารถมาให้เนาะถือว่าได้รับโชคแล้วเนาะค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็เอารถคันนั้นล่ะเพิ่นก็เอาขับไปเรือนปรากฏว่าเพิ่นบ่มีรถเพิ่นว่าในความฝันว่าเพิ่นบ่มีรถเพิ่นก็เดินมาผู้เฒ่านั้นเลยเอารถมอเตอร์ไซค์ให้เพิ่นว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เพิ่นก็ฝันสั้นๆเพิ่นก็
ค่ะ
เมื่อฮอดเรือนก็ตื่นเพิ่นน่ะ
อืมโทรมาหาคุณแม่เลยฝันแล้วก็โทรมาหายามมื้อเช้าอืม
แม่น เพิ่นก็เลยว่าเมื่อคืนหนูฝันฝัน สั้นๆว่าพ่อใหญ่น่ะเอารถให้เพิ่นว่า
ค่ะ
ทะเบียนรถ651ได้แม่เพิ่นว่าซี้
อืม ค่ะ
ก็บ่รู้ดอกเนาะจักจั่งใดล่ะเพิ่นฝัน
ค่ะฝันแนวใดก็เว้าจังสั่นเนาะ
แม่น
อ่ะแนวทางน้องป๊อบไหมาในงวดนี้ก็คือ651 3ตัวแขนๆเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ นอกเหนือจากนั้นก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเพิ่นสิมักบ่เนาะเป็นอายุหรือว่าเป็นบ้านเลขที่
บ้านเลขที่เพิ่นก็99
ค่ะ
9 2ตัวก็29นำบ่เนาะ
ก็บ่แน่ค่ะให้ท่านผู้ชมเพิ่นจับเอาเนาะ
เพราะว่ามันมี 99เนาะ
ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นจับเอาแต่ว่าที่หลักๆก็คือให้3ตัวก็คือ651เนาะค่ะก็อย่าลืมว่าเลขผีให้651ก็6เทือกกลับหัวเป็นเก้าก็ได้เนาะอาจสิเป็น951ก็ได้เนาะค่ะอ่ะแนวทางให้มาชัดเจนก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้องป๊อบสุขูสุคนคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีจ้า
ค่ะขอบคุณแม่แป้งหลายๆค่ะขอบคุณค่ะมาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของน้องป๊อบค่ะ
ค่ะ
ลูกสาวแม่แป้งเนาะค่ะวงเล็บลูกสาวแม่แป้งเนาะค่ะเป็นคนฝันเนาะค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่หนึ่งค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันเมื่อคืนสดๆร้อนๆเนาะค่ะฝันเห็นผีผู้เฒ่าเนาะค่ะ เอามอเตอร์ไซค์มาให้เพิ่นว่าค่ะเอามาให้แล้วก็บอกว่าจำได้อยู่บ่เลขทะเบียนรถว่าซั่น น้องป๊อบนี่ก็เลยแนมไปเบิ่งทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นเนาะค่ะ เป็นเลข651เพิ่นว่าผีผู้เฒ่าก็บอกเลยเนาะค่ะว่าเลขทะเบียนรถคันนี้นี่651เด้อว่าซั่น น้องป๊อบว่ามันแม่นอีหลีบ่แนมไปเบิ่งก็แม่น651อีหลีเนาะค่ะหลังจากนั้นน้องป๊อบนี่ก็ได้รับเอามอเตอร์ไซค์คันนั้นขี่กลับบ้านเพิ่นเพิ่นว่าค่ะฝันซ้ำนี่ฝันสั้นๆเพิ่นว่าค่ะน้องป๊อบให้แนวทางมากก็คือ651เนาะค่ะเป็นเลขทะเบียนรถที่ผีผู้เฒ่าบอกในฝันเนาะค่ะแล้วก็เอามาให้พร้อมเนาะค่ะแล้วก็เห็นเต็มๆตาพร้อมเนาะค่ะว่าเลข3ตัวก็คือ651เนาะค่ะวงกลมให้เน้นค่ะ แล้วก็99/52นี่เป็นบ้านเลขที่ของน้องป๊อบเองเนาะค่ะน้องป๊อบเลยขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับมาบ้านเพิ่นว่าค่ะบ้านเลขที่ 99/52เนาะค่ะ เพิ่นให้โตกันมากก็คือ29เนาะค่ะเพราะว่า92โตเนาะค่ะบ้านเลขที่เพิ่น99เนาะค่ะเพิ่นเลยให้โตกันมาเป็น29เนาะค่ะเพราะว่าเก้ามี2โตเพิ่นว่าก็เลยจับ29ใส่เนาะค่ะเป็นแนวทางของน้องป๊อบในงวดวันที่1เมษายน2568ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้องป๊อบสุขูสุคนแต่ก็อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมเลข3ตัว2ตัวอย่าลืม ตัดกับหมุนนำค่ะแล้วก็อย่าลืมว่า9กับ6อาจสิกลับหัวก็ได้เนาะค่ะจากเลขผีเพิ่นให้มาเป็น651เนาะค่ะอาจสิกลับหัวเป็น951ก็เป็นไปได้ค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะเว้าสู่กันฟังวิเคราะห์พิจารณาเอามักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ